SakuraSpecialTurtle and Reptile อาหารเต่าน้ำที่ผลิตขึ้นจากการศึกษาและทำความเข้าใจกับธรรมชาติของเต่าน้ำหลายสายพันธุ์ จนเกิดเป็นอาหารเต่าน้ำที่มีสารอาหารครบถ้วน โปรตีนสูง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ช่วยให้เต่าโตไว แข็งแรง อัดแน่นด้วยวิตามินหลากหลายชนิด โดยเฉพาะวิตามิน ดี สาม และแคลเซียมที่ช่วยให้กระดองเต่ามีความสมบูรณ์ แข็งแรง ไม่คดงอ แม้เลี้ยงในที่ร่มเม็ดอาหารนิ่ม กินง่าย แต่ยืดหยุ่น ไม่แตกตัว จึงไม่ทำให้น้ำขุ่น ง่ายต่อการดูแลน้ำ และยังมีกลิ่นหอมที่กระตุ้นการกินของเต่าได้ดี เหมาะกับเต่าน้ำทุกช่วงวัย เสริมด้วยโปรไบโอติก ที่มีส่วนช่วยให้เต่าขับถ่ายดี และมีสุขภาพที่แข็งแรง มีขนาดเม็ดสองไซส์ให้เลือก จะเต่าเล็กหรือเต่าใหญ่ก็กินได้ รวมทั้งสัตว์เลื้อยคลานหลายชนิด เช่น สลาเมนเดอร์ และกบ horned frog ทั้งหมดนี้จึงทำให้ SakuraSpecialTurtle and Reptile เป็นอาหารเต่าน้ำที่ใครๆก็ชื่นชอบ SakuraSpecialTurtle and Reptile เร่งโต กระดองใหญ่ สุขภาพดี